ครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ นครราชสีมา ผมอยู่กับคุณอีทขอนแก่นแล้ววันนี้เรามาพูดคุยในเรื่องราวของพระเครื่องหลวงพ่อทองแล้วก็พระสะสมของแกเพียงแค่บางส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลรุ่นแรกหลวงพ่อทองกัน
ครับผม ได้เลยครับพี่
ใช่ไหมฮะอันนี้คือเหรียญที่พี่อีทมีอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเหรียญอย่างนี้เราเรียกว่าเหรียญอะไร
เขาเรียกกันว่ารุ่นแรกหลวงพ่อทองรุ่นแรกครับ
อ๋อ
เป็นที่นิยม
เป็นที่นิยม
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ในสายหลวงพ่อทอง
อ๋ออันนี้เลขอะไรพี่
จะสร้างเป็นพิเศษ อันนี้เลขตองหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแพงไหม
ใช่ครับ เหรียญนี้ผม ผมเช่ามาก็หลักแสน
เช่ามาหลักแสน
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้อยากปล่อยเท่าไหร่
เช่ามาหลักแสน อ่าเอาตรงนี้เลยก็คือแสนห้าราคา
แสนห้าโอ้สำหรับเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ราคานี้ที่แสนห้าในเวลานี้นะครับในเวลานี้
ในเวลานี้
ครับ
โอ้โหนี่เหรียญทองคำอะพี่
ครับอันนี้อันนี้
โอ้
เป็นรุ่นรุ่นเรียกว่ารุ่นสองแล้วกันครับ
รุ่นสอง
รุ่นสอง
ชื่อรุ่นครับพี่
ชื่อรุ่นอ่าสร้างบารมี
สร้างบารมี
รุ่นสองครับ
สร้างเยอะไหม
จำนวนสร้างผมจำไม่ค่อยได้อะน่าจะ
สามเหรียญถึงห้าเหรียญได้ไหมพี่
อ๋อถ้าถ้าเป็นเหรียญเนี้ยไม่สามก็ห้าเหรียญนะครับถ้าเป็นรุ่นไม่ตัดปีกเนื้อทองคำหลังเรียบ
โอ้โห ไม่ตัดปีก หลังเรียบจานหลวงพ่อ
จานหลวงพ่อทองหน้าหลัง
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ได้ยินว่าไม่เปิดราคา
ครับ ผมยังไม่เปิดราคาครับ
โอ้โหมันหายากนะ
หายากครับหายากอ๋ออันนี้เขาเรียกบูชาครูครับ
บูชาครู
รุ่นเนี้ยพิเศษเขาเรียกว่ารุ่นกดเงินสดตู้
รุ่นกดเงินสด
รุ่น เอ ที เอ็ม ครับ
เหรอครับ
เพราะว่าเป็นรุ่นที่ หมุนเวียนคล่องมาก
เหรอพี่
สภาพที่คล่องมากก็คือ
อืมคือจ่ายไว้อ่ะ
ใครมี ลงเป็นปิดลงเป็นปิดลงเป็นปิดเลยครับรุ่นนี้
โอ้โหอันนี้เนื้อเงินด้วย
ใช่ครับน่าสะสมมากรุ่นนี้
อันนี้เขาเรียกโต๊ะหมู่ใช่ไหม
โต๊ะหมู่บูชา
อันนี้เหรียญโต๊ะหมู่รุ่นแรกหรือเปล่า
อันนี้เป็นเหรียญ อ่าครับมันเป็นหลวงพ่อทองก็คือสร้างตอนนั้นเป็นศิษย์รุ่นสามหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด
ของหลวงพ่อทอง อ๋อ
ก็มีอยู่ประมาณห้าเหรียญนะครับ
อืม
เนื้อทองคำ
ฮะเนื้อทองคำเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้ยนี่
เนื้อทองคำ
นี่ถ้าเกิดว่าผิดเหลี่ยมไปนี่ผมไปไลฟ์สดเป็นเนื้อฝาบาทนี่นะพี่ตัง
ครับ
โอ้โห
เนื้อทองคำ
นี่ยุ่งเลยนะพี่หลุดหลุดเลยราคาหลุดเนี่ยแพงไหมพี่หนักหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ หนักมาก
โอ้
เหรียญนี้ก็ยังไม่ได้เปิดราคาครับหายากหายากจริง หายากมาก
โต๊ะหมู่นี่หายากนะถ้าเป็นทองคำ
ใช่ครับมีอยู่ไม่สามก็ห้าเหรียญเนี่ยครับ
โต๊ะหมู่นี่น่าจะเป็นในส่วนของแรงบันดาลใจในการจัดสร้างโต๊ะหมู่เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลเนาะเพราะว่าจะออกมาเป็นแนวเดียวกัน
ใช่ครับซึ่งเป็นเหรียญที่ยอดนิยมสวยงามมาก
อืม
เหรียญนิยมของอาจารย์ฟั่น
คราวนี้เรามาดูในหมวดของเหรียญในการจัดสร้างในส่วนของพี่อีทบ้าง
อ๋อที่ผมจัดสร้างนะครับ
พี่อีทพี่อีทจัดสร้างใช่ไหมแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยก็คือว่ารายได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็นำไปทำบุญ
ใช่ครับ สร้างโบสถ์เนี่ยครับ
ในคลิปตอนแรกที่เราคุยสร้างพระอุโบสถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วัดเขายายหอม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เราเรียกว่ารุ่นอะไร
อันนี้ก็คือที่เป็นเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญสร้างบารมีเศรษฐีนะครับ
โอ
เหรียญ้สร้างบารมีเศรษฐี สวยงามมาก
ทำไมถึงเรียกว่าสร้างบารมีเศรษฐีล่ะ
อ่าทำไมถึงเรียกว่าสร้างบารมีเศรษฐี
อ่าพี่อีทมีแรงบันดาลใจอะไร
ผมนับถือหลวงพ่อคูณเป็นลำดับหนึ่งเลยก็คือเหรียญสร้างบารมี
โอเค อืม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ผมได้
โอ้โหใช่
ผมได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญสร้างบารมีหนึ่งเก้าซึ่ง
ใช่ใช่ ขนลุกเลย
หลวงพ่อทองเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อทองเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
ในการผมบอกว่าถ้าผมจะสร้าง มีคนมามาเสนอให้ผมอยากให้ผมสร้างหลายคนมากแต่ผมบอกว่า
อ่า
ผมจะสร้างเฉพาะเหรียญนี้แล้วก็ได้ผู้ได้คน
ที่
ได้คนแกะบล็อก
คนที่แกะบล็อกเหรียญสร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณมาแกะบล็อกอันนี้
หนึ่งเก้าใช่ ใช่ผมถึงจะทำ
แล้วด้วยความมหัศจรรย์อะไรก็ตามแต่สามารถไปเจอคนแกะบล็อกสร้างบารมีหนึ่งเก้าหลวงพ่อคูณ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เพื่อที่จะมาแกะเหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อทอง
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้นี่เป็นเป็นทองคำลงยาฝังเพชรนะพี่
ใช่ครับ
แพงไหมเนี่ยนี่พี่ใส่เสื้อสีสีนี่มาเลยด้านหลังเนี่ยเนาะโอ้โห
ข้างหลัง ครับ
โอ้โห อันนี้เป็นองค์ดาราที่โชว์อยู่ในเสื้อเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
องค์นี้เพราะว่ามีเหรียญเดียว <laughs> ของผมจะมีสร้างอยู่สามเหรียญถ้าเป็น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 ฝังเพชรแล้วก็อ่าลงยา ครับ
โอ้โหจานหลวงพ่อทองเต็มเลยพี่
ครับ
โอ้โหสวยมากๆเลย
ครับ
อืม
สวยงามมากครับ
ได้ยินว่าตอนนี้ พระหมดแล้วด้วย
พระ อ่ามีคนเช่าหาตลอดเวลาแล้วก็ ผมผมยังนึกไม่ถึงเลยว่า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 จะจะมีคนที่สนับสนุนเราเยอะขนาดนี้
อืม อืมมาดูเหรียญเศรษฐี
ครับ ครับ
แรงบันดาลใจจากเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดุลอตุโลหรือเปล่าอืม
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่ที่โด่งดังก็คือ
อ๋อ
ออกจากวัดตอนนั้นก็หลักหมื่น
อืมอันนี้เหรียญเงินเลขอะไร
อันนี้เหรียญเงินเดี๋ยวนะครับน่าจะ อันนี้เลขสิบเอ็ดครับ
โอ้สวย เลขสิบเอ็ด
อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะฮะ
เป็นเหรียญหล่อเศรษฐี
เหรียญหล่อเศรษฐีเนื้อเงิน
หล่อโดยใช้เงินหล่อ
ใช่ครับอันนี้เหรียญหล่อเศรษฐีแต่มีเนื้อเงินเนื้อนวะมีแค่มีแค่มีแค่สามเนื้อเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองคำแล้วก็มีเนื้อนาค
อันนี้ สองรุ่นละ อืม โอ้โหเหรอครับอืมแล้วคราวนี้อันนี้อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกับอันนี้หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เราเรียกว่ารุ่นสร้างบารมี
ครับ
แบ่งไปด้วยเนื้อเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นหน้ากากทองคำหน้ากากเงินหน้ากากนาคอ่าเห็นไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่ อ๋อ
อ่า
เหรียญเหรียญสร้างบารมีเศรษฐีเนี่ยที่ที่วิ่งเพราะว่าด้วยความเชื่อมั่นของของ ของศิษย์หลวงพ่อทอง
อ๋อ
ทำไมถึงได้วิ่งตลอดเวลา
อ่า
วิ่งไม่หยุดอย่างเงี้ย
หน้าเงิน
ครับ
อืม
ซึ่งจำนวนการสร้างของผมเนี่ย ถือว่าน้อยมาก
ถือว่าน้อยอืม
สอง สองพิมพ์รวมกันเนี่ย
อืม
ประมาณห้าพันกว่าเหรียญ
ห้าพันกว่าเหรียญโอ้โหหน้าทองคำลงยาเขียวเหนียวซับด้วย
ครับ ครับ
สุดยอดเลยอืม
สวยงามมาก
อ้าวต่อไปครับปั๊บ อันนี้ โอ้นี่ก็หน้าทองคำเหรอ
หน้านาค
หรือว่าหน้านาค
นาคครับนาค
หน้านาคโอ้โหลงยาฟ้า
ลงยานาค อันนี้ผมเอามาก็คือมี ลงยาทองคำลงยานาคลงลงยาเงิน
โอ้ย
สร้างอย่างละยี่สิบเก้าเหรียญครับ
สร้างอย่างละยี่สิบเก้าเหรียญ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้นี่เรียกว่าอะไรชุดกรรมการหรือเปล่า
อันนี้ชุดกรรมการครับไม่ตัด้ปีก
โอ ย สุดยอดเลยพี่
กรรมการไม่ตัดปีก
สวยๆทั้งนั้นเลยพี่
ครับ
อืม กรรมการไม่ตัดปีกมีเนื้ออะไรบ้างครับ
มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงสามเนื้อเท่านั้นครับ
อ๋อ
ของผมจัดสร้างเนี่ยจะไม่มีเนื้อเยอะ
อืม
คล้ายๆกับเหรียญหนึ่งเก้า
อืม
จำนวนการสร้างใกล้เคียงกันหมดเลยครับ
อืม
แต่มีเพิ่มก็คือพวก กรรมการ
ครับ
พวกอย่างเงี้ยคือกรรมการตัดปีกแล้วก็มี หน้าทองคำเนื้อเงินหน้าทองคำประมาณนี้ครับ
โอ้โห คราวนี้อันนี้คือเหรียญหล่อเศรษฐีหรือเปล่า
อันนี้ใช่ครับเหรียญหล่อเศรษฐีอันนี้อันนี้เป็นเนื้อนาคอันนี้เป็นเนื้อทองคำครับผมห้อยคออยู่ครับเป็นเนื้อทองคำ
เนื้อนาค โอ้ อ๋ออย่างงี้
นะครับ
อืม
ผมห้อยประจำ
อันนี้ก็ตอนนี้ราคาสูงแล้ว
โอ้
เพราะว่าพระมันไม่มีแล้ว เขาก็เช่าเช่ากันเช่ากันในกลุ่ม
ตอนนี้ก็มีสี่แสนนะครับ
สี่แสนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เหรอ
ใช่ครับ
อืม ราคาสูงราคายากนะครับอืม
หายากหายากจริง หายากมาก
นี่ถ้าเป็นพระนี่ถ้าเป็นทองคำนี่ คุยไม่รู้เรื่องเลยนะถ้าเขาเล่นหากันอืม
ใช่ครับเพราะว่าจำนวน จำนวนการสร้างผมน้อยมาก
โอ้จำนวนการสร้างน้อยมากอืม
ครับ น้อย
แล้วก็เอ่อในหมวดอันนี้มาดูหมวดนิดๆหน่อยๆเนาะคุณย่าโมเหรียญเงิน
เออพอดี ปกติผมจะห้อยผมจะสลับห้อยบ่อยๆครับเพราะว่าผมจะนับถือ
โอ้ยย่าโมเหรียญเงินนี่
ผมแปลกนะผมเป็นคนขอนแก่นนะแต่ผมมีความผูกพันกับโคราชมาก
อืม
<laughs> ผมผมก็รู้สึกแปลกในตัวเองตั้งแต่หลวงพ่อคูณแล้ว
อืม
รู้สึกแปลกในตัวเองมาก มามา แม้แต่คนโคราชผมมาโคราชทีไรผมจะรู้สึกอบอุ่นมากเพราะว่าเนี่ยอย่างพี่โอก็จะให้เกียรติ
อืม ขอบคุณครับ
ทุกท่านก็จะให้เกียรติ
อันนี้ย่าโมเหรียญเงินเนี่ยจัดสร้างและออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับสองสี่เจ็ดเจ็ด
ครับ
ในการก่อตั้งอนุสาวรีย์คุณย่าโม
ใช่ครับ
อาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยเป็นประติมากรระดับโลกชาวอิตาลี
ใช่ครับ
ได้รับสัญชาติไทยโดยพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ
ใช่ครับ
อ่ามาเป็นคนไทยแล้วก็เป็นผู้ออกแบบเนี่ยศิลปะแบบนูนต่ำ คนแรกของเมืองไทยเลยแล้วแบบปราบเซียนเหรียญบอกก่อนย่าโมนี่ปราบเซียนเลยนะครับอันนี้เหรียญเงินนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โอ้เหรียญเงินนี่หายากมาก
หายากมาก
ปกติเจอแต่เหรียญทองแดงพี่
ใช่เป็นพระที่ผมสลับกันห้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณ
ครับ
เนื้อทองคำรุ่นเจริญพรปีสามหกนะครับ
อ่าจะหมดแล้วอ่า ครับอืม
อ่าเนื้อทองคำไม่ตัดปีก
ไม่ตัดปีก
เดี๋ยวนี้สองล้านสองล้านอัพครับราคา
โอ้สองล้านกว่าเลยเหรอพี่
ครับสองล้านอัพแล้วครับ
อ๋อมันล่าสุดเช่าไปสองล้านห้า
ใช่
สองล้านห้า
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นพระที่ผมสร้างเองก็เนี่ยก็จะห้อ้ย
โอ ย
สลับห้อยครับ
ผมชอบมากเลยพี่ดูดิผมชอบมากเลยพี่
สลับห้อย อันนี้
สวยสวยไหมครับ
พระพระพระที่ผมสร้างรุ่นสร้างบารมีเศรษฐี
ก็ผม ชอบพระครับชอบพระครับ
<laughs>
โอ้ยงานจิวเวลรี่สิบสองนาที
ครับ
สุดยอดเลยนี่เป็นเพียงบางส่วนนะครับ
ครับพี่ ครับ
ของการบอกเล่าเรื่องราววัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุทธสีโลตั้งแต่รุ่นแรกที่คุณชยุทธเคยจัดสร้าง
ครับพี่ ใช่ครับ
มาจนถึงเหรียญโต๊ะหมู่แล้วโอแกยังก็เยอะแยะมากมายแต่อันนี้คือพี่อีทเนี่ยก็เก็บเหมือนกัน
ใช่ครับเยอะแยะ ใช่เก็บครับเก็บ
แล้วก็ในส่วนที่พี่อีทสร้างก็คือเหรียญสร้างบารมีเหรียญเศรษฐี
ใช่ครับ ใช่ครับสร้างบารมีเศรษฐี
นะครับในวัตถุประสงค์ของส่วนที่พี่จัดสร้างเนี่ยก็คือเจตนา บางส่วน
ใช่ครับ
นำ ปัจจัยเนี่ยไปร่วมบุญกับพระอุโบสถวัดเขายายหอม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเป็นบุญกุศลมากๆเลยพี่
ก็เป็นการตั้งใจ
อืม
ตั้งใจจะ คือผมเป็นคนทำอะไรก็คือจะไม่คิดเห็นแต่ตัวเอง
ครับ
ก็จะคิดเห็นแต่หนึ่ง ส่วนรวมอย่างผมสร้างพระมาผมก็อยากสร้างบรรทัดฐานให้กับ วงการพระ
ครับ
ซึ่งผมก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดี
อืม
เพราะว่า อ่าพระที่ผมสร้างเนี่ย พูดถึง ราคาค่าเช่าหาเนี่ยก็ตอนนี้ด้วยความด้วยความมีความเชื่อถือ
อืม
ของบุคคลที่เขาเล่น
อืม
ก็ ราคาก็ถือว่าขึ้นมาอันดับต้นๆของสายหลวงพ่อทองครับ
อืมครับ
ครับ
ก็รบกวนมีอะไรบอกบุญเกี่ยวกับผู้ที่ดูรายการไหมครับ
คือ
อยากให้คนมาร่วมงานเยอะๆประกาศบารมีหลวงพ่อทองมากๆอืม
ใช่ ประมาณนี้ครับก็ คือผมเป็นศิษย์หลวงพ่อทองนะครับก็รู้สึก
ครับ
อ่าอยากให้สายหลวงพ่อทองเข้มแข็ง
อ่า
มีความรักสามัคคีกัน
อ่า
นะครับ แล้วก็
ครับ
อย่างการทำโบสถ์ โอเคใครยังไม่พร้อมในเรื่อง
อ่า ปัจจัย
ปัจจัย
อืม
แรงใจช่วยสนับสนุน
ครับ
นั่นก็
โมทนาสาธุก็ได้บุญแล้ว
สาธุก็ได้บุญแล้วครับ
ครับอืม
ก็ได้บุญแล้วครับ
ก็คือในเรื่องเราโมทนาสาธุเนี่ยก็คือว่า มันก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้น
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
ในส่วนของตรงนี้ก็คือว่าผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อทองมีเยอะแยะมากมายเนาะ
เอออยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศอืม
ผมเนี่ย ผมเชื่อในเรื่องความดี
ครับ
ผมเชื่อในเรื่องความดีคือ ถ้าเราทำอะไรถ้ามันบริสุทธิ์ใจ
อืม
ถ้าเราทำอะไรแล้ว เราไม่ได้หวังผลอะไร เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาหาเราดีเองครับ
โอ
ผม้มั่นใจอย่างนั้นครับ
ครับ โอ้ครับโมทนาสาธุ
แล้วผมก็ได้อย่างนั้นจริงๆพี่
อันนี้เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงส่งกระแสที่ดีกลับไปกระแสดีๆก็เข้ามา
ผมได้จริงๆครับ ผมได้จริงๆใช่ครับ
นะก็เรียกอายตนะดึงดูด
ครับ หวังดีแต่กับผู้อื่น
อืม ครับ
คนอื่นจะคิดยังไงเราไม่รู้ แต่เราจิตใจเรามีแต่ความหวังดี
อืม ครับ
ทุกอย่างชีวิตผมก็มีแต่ความสุข
พี่ โอ้ครับสุดยอดเลยโมทนาสาธุด้วยนะครับพี่
ครับ ครับอยากฝากทุกคนครับ
ครับครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ